ไปเริ่มกันที่ราศีเมษเมื่อราหูโคจรเข้าทับราศีเมษต้องลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่อย่าอยู่นิ่งถ้าใครเริ่มป่วยใจขอให้ลุยคิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงประสบความสำเร็จสตรีที่อยู่ในราศีเมษมีอำนาจมีตำแหน่งจะเจริญรุ่งเรืองจะเกิดลาภผลเริ่มต้นตั้งแต่30มีนาคม ส่วนราศีพฤษภที่ผ่านมามีสภาพดีมากในบางเรื่องแย่มากในหลายเรื่องมีสภาพจะสุขก็ไม่สุขเต็มที่พอผ่าน30มีนาคมจะเกื้อกูลส่งผลดีให้ทันทีมีชีวิตใหม่เริ่มงานใหม่เริ่มก่อเกิดทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมิติใหม่จะสำเร็จเทวีโชคจะอุดหนุนให้ดวงชะตาดีขึ้นเรียกว่าเกือบ3ปีที่มีเคราะห์แต่หลังวันที่30มีนาคมพ้นเคราะห์ฟันธงเด่นเรื่องงานมีเรื่องใหม่ๆของงานเกิดขึ้น ส่วนราศีเมถุนที่ผ่านมาดาวโคจรเข้าสู่ตำแหน่งวินาศลืมตาอ้าปากไม่ขึ้นเกือบ2ปีเพราะมันเข้าสู่ความเสื่อมและจากวันที่30มีนาคมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นและมีตำแหน่งเทวีโชคหนทางเปิดจากที่เคยขายไม่ได้ก็จะขายได้ที่เคยเจอทางตันก็จะมีทางออกจะมีโชคลาภสมปรารถนาจะเริ่มมีความหวังมีกำลังใจคิดอะไรก็ออกมองยาวๆหลังวันที่8เมษายนคือดาวพฤหัสบดีดาวใหญ่จะย้ายอีกครั้งแปลว่างานจะมั่นคงเจอแล้วคุณต้องรีบเปลี่ยนเริ่มต้นใหม่เลิกป่วยใจทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยความหวังและกำลังใจด้วยการลงมือทำแต่อย่าประมาทและให้ลงมือทำ ส่วนราศีกรกฎราหูย้ายครั้งนี้เข้าเรือนกัมมะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานงานเกี่ยวกับการต่างประเทศเรื่องดีจะพลิกฟื้นแต่ต้องระวังช่วงที่พระราหู เข้าราศีเมษโหราศาสตร์กล่าวว่าคนเกิดราศีกรกฎอย่าผลีผามต้องรอดูจังหวะรอดูท่าทีไปจนถึงวันที่8เมษายนเป้าหมายความสำเร็จความรุ่งโรจน์จะเข้ามาโอกาสเป็นของคุณจากที่คุณไม่เคยสำเร็จหลังวันที่30มีนาคมก็ดีแต่อย่าเพิ่งดีใจรอวันที่8ก่อนคนที่เคยป่วยเรื้อรังหรือหาสาเหตุไม่ได้จากวันที่8จะหายเลยต้องลุยจึงจะสำเร็จแต่การแต่งงานการมีคู่ให้ดูไปถึงครอบครัวให้ลึกอย่าให้ตัณหารุมเร้าหาโอกาสไหว้พระสักการะตามที่ศรัทธาจะดี ส่วนที่ราศีสิงห์ราหูย้ายครั้งนี้คู่ครองหุ้นส่วนจาก 30 มีนาคมมีคู่ครองแน่นอนมีหุ้นส่วนมีโปรเจกต์ผลกำไรเรื่องราวธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเรื่องคู่จะเจอคนที่ใช่อาจจะได้คนที่ผ่านการมีคู่มาแล้วแต่ก็จะทำให้คุณกระชุ่มกระชวยแน่นอนส่วนราศีกันดวงเจ้าเรือนพบอริจากเดิมที่จะสำเร็จก็ไม่สำเร็จป่วยใจหลัง 30 มีนาคมศัตรูที่มีมาอุปสรรคต่างๆทั้งหลายจะจบไปจากชีวิต ราหูย้ายจะปลอดโปร่งขึ้นทำให้เริ่มมีความหวังกำลังใจ ให้ไหว้พระทำบุญกับราหูจะดีหรือหาเหรียญพระราหูพกติดตัวมีสิทธิ์เปลี่ยนชะตา ส่วนราศีตุลปีครึ่งที่ผ่านมาหมดความสนุกไม่มีปาร์ตี้ไม่มีโปรเจกต์ใดๆเกิดขึ้นหลัง 30 มีนาคมความสนุกความสุขจากนี้ไปปีครึ่งขอให้เชื่อมั่นดูจากดาวในช่วงดาวราหูย้ายมีโอกาสมีงานดีราหูเล็งตัวเองอย่าโลภจนขาดสติแต่ต้องระวังเรื่องของโรคระบาดโควิดก็อย่าประมาทสำหรับคนโสดระวังไก่แก่แม่ปลาช่อนที่เข้ามาในชีวิตระวังถูกปล้ำและให้เตรียมพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงส่วนราศีพิจิกเมื่อราหูจรควรปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือถ้าคิดจะมีบ้านหลังใหม่มีรถใหม่ให้ซื้อเลยชีวิตจะเร้าใจมีภารกิจคิดอยากทำสิ่งใดให้ลงมือทำเลยต้องเดินทางแล้วจะดีบนโอกาสที่เข้ามาชีวิตจะมีสีสันแต่ก็เหนื่อยหน่อยเงินทองมาพร้อมกับความจู้จี้ความเยอะสิ่งเรื่องเยอะเรื่องมากมีช่องทางของผลประโยชน์รายได้เข้ามามากสำหรับชาวพิจิกตำแหน่งเทวีโชคเกิดสิ่งใหม่นำไปสู่งานต่อไปได้ ส่วนราศีธนูมีเกณฑ์รวยมั่งคั่งมั่นคงราหูยกครั้งนี้ทำให้ราศีธนูปลอดโปร่งโล่งสบายเงินทองไหลมาเทมา 2-3 ปีนี้มีเกณฑ์รวยจนตั้งตัวได้ถ้ายังตั้งตัวไม่ได้รอไปอีก30 ปีที่ผ่านมาราหูจรเป็นอริอยู่ปีครึ่งเป็นศัตรูกับเพื่อนเพราะตัวเราเองบริวารที่ห่างหายจะกลับมาหลัง30 มีนามีโอกาสขับเคลื่อนมีเพื่อนมีการเดินทางจากที่เคยมีปัญหาเยอะแยะจะคลี่คลายและก็จะมีความสุขมากขึ้นอะไรได้ง่ายขึ้น ส่วนราศีมังกรใน1ปีครึ่งหมดเงินมีแต่เรื่องเสียเงินแต่หลังจากนี้30 มีนาคมจะซื้อง่ายขายคล่องมีโอกาสมีเกณฑ์ดีมั่นคงเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมีความมั่นคงมีโอกาสชีวิตเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนลูกน้องเปลี่ยนทีมเปลี่ยนแบบยกเครื่องกันเลยทีเดียวพฤษภาคมตามดูจะมีอะไรเกิดขึ้นเงินจะมีมากขึ้นมีโอกาสได้เงินมากขนาดที่หวังจะมีบ้านมีรถมีที่ดินก็สามารถมีได้เลยมีโอกาสลืมตาอ้าปากเลยก็ว่าได้ส่วนราศีกุมหลัง30 มีนาคมจากที่เคยเงียบเหงาจะรื่นเริงหลังจากที่จมทุกข์มานาน2ปี ดวงจะพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี มีการขยับขยายที่มีโอกาสไปในทางที่ดี ต้องมีกำลังใจและก็มีความหวัง คนเกิดราศีกุมต้องบูชาพระราหูทรงครุฑมีจุดเปลี่ยนในดวงชะตา และราศีมีนที่ผ่านมาดาวราหูอยู่ปีครึ่ง จึงมีหลายเรื่องของราศีมีนหลายอย่างที่ครึ่งครึ่งกลางๆ แต่หลัง 8 เมษากำลังบารมีจะมีมากมาย ใครที่รวยสบายต้องระวัง แต่ใครที่ลำบากจะได้สิ่งที่ไม่เคยได้ จะมีสิ่งที่ไม่เคยมี แต่ไม่ใช่เงิน เพราะเงินมันร้อน ต้องเปลี่ยนผันเป็นไปอย่างอื่น เป็นทรัพย์สินจะดี มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนชาวต่างชาติ หรือเพื่อนใหม่ที่ไม่เคยได้เจอ ราหูเข้ามาทำให้ได้เงินหมุนเงินได้ กลุ่มราศีที่ราหูย้ายออกก็คือผู้ที่เกิดราศีพฤษภและราศีพิจิก ปีครึ่งแล้วที่ผ่านมาอาจจะเจอทั้งความวุ่นวาย การเจ็บป่วย การสูญเสีย ถูกหลอกถูกโกง มีคดีความ การฟ้องร้อง หรือแม้กระทั่งราศีพิจิกเองที่มีการเปลี่ยนแปลง เลื่อนยกเลิกเกิดขึ้นเยอะมาก แต่ข่าวดีหลัง 30 มีนาคม ราหูจะย้ายออกจากราศีของคุณแน่นอนการไหว้หรือการส่งพระราหูย้ายราศีครั้งใหญ่ 2565 ออก เป็นสิ่งสำคัญ และชีวิตคนเราไม่ได้เจอราหูแค่ครั้งเดียว ถ้าเราต้องเจอกับท่านครั้งหน้า ท่านจะได้นำสิ่งดีๆมาให้เรา แต่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ต้องระวังช่วงดวงดาวที่กำลังจะเปลี่ยน จะมีเรื่องทิ้งทวน คดีความการฟ้องร้อง ความขัดแย้งอะไรที่เคลียร์ได้ ให้รีบเคลียร์ เพราะจากนี้ไปชีวิตของชาวพฤษภจะสดใสอย่างแน่นอน ส่วนราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม การที่พระราหูย้ายออกไปกลับกลายเป็นผลดี เรื่องแรกก็คือเรื่องของคู่ครอง เรื่องความรักใครที่เจอคนมาหลอกหรือเจอคนที่แอบแฝงอยู่ สิ่งไม่ดีเหล่านี้จะออกไปจากชีวิตของเรา เหมือนกับชีวิตเราจะได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่เป็นตัวจริง ดังนั้นใครที่เครียดมาเป็นปี อยากให้สบายใจได้ว่าจะมีข่าวดีเข้ามา หรือแม้กระทั่งเรื่องของงานจะมีการปรับเปลี่ยนความก้าวหน้าในเรื่องของงานมากขึ้น และพอเข้าเดือนเมษายน ก็จะมีข่าวดีจากดวงดาวอื่นอีกเรียกว่า 2 เด้งกันเลยทีเดียว ส่วนกลุ่มราศีที่ราหูย้ายเข้าคือผู้ที่เกิดราศีเมษและราศีตุลราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ราหูได้ย้ายเข้ามาอยู่กับราศีเมษไปอีก 18 เดือน โดยราหูรอบนี้เป็นเทวีโชค เด่นเรื่องโชคลาภงานออนไลน์ต่างประเทศค้าขายบนออนไลน์โอกาสที่ธุรกิจค้าขายจะเฮงจะปังมีสิทธิ์เกิดขึ้นเยอะมากแต่ก็ต้องระวังช่วงเวลาที่ดวงดาวเปลี่ยนเหมือนกับนกที่กำลังเปลี่ยนกิ่งไม้อาจจะมีช่วงที่ไหวไปมาอาจจะต้องใจเย็นๆในช่วงเดือนมีนาเมษาและรอให้ดวงดาวมันนิ่งเสียก่อนส่วนราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายนต้องระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะการที่ดวงดาวแห่งเงาหรือราหูเข้าในราศีจะส่งผลเรื่องนี้โดยตรงสำหรับคนที่มีคู่หรือมีความรักต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่3อย่าให้เกิดเพราะราหูเข้าอาจจะทำให้มีปัญหาแน่นอนและอย่างที่2คือเรื่องของการแบ่งเวลาต้องแบ่งเวลาให้ดีราหูเข้างานเยอะเดินทางเยอะอาจจะทำให้ไม่มีเวลาให้กัน เพื่อความเป็นสิริมงคลความปังความเฮงจากการเคลื่อนย้ายของพระราหูที่เกิดขึ้นนั้นหมอช้างทศพลศรีตุลาแนะนำให้ถือฤกษ์ไหว้พระราหูในเวลา 20:12 น.ของคืนวันพุธที่ 30 มีนาคมโดยผู้ที่ไหว้ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งถือเป็นทิศทางของพระราหูและขั้นตอนในการไหว้ก็คือ 1. ให้สวดบูชาพระราหู 2. สวดพระคาถาสุริยะบัพพา 3. สวดพระคาถาจันทรบัพพา 4. ท่องคำถวายของบูชาพระราหู 5. สวดคาถาบูชาพระราหู 12 จบ จากนั้นก็กล่าวชื่อนามสกุลของบูชาพระราหูด้วยของดำ 8 หรือ 12 อย่างขอให้อิทธิพลของดาวราหูจะส่งผลดีแก่ดวงชะตาของข้าพเจ้าขอให้ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีขอให้มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคร้ายใดๆขอให้เกิดความสุขในครอบครัวขอให้ดาวราหูประทานพรโชคลาภและความสำเร็จ และข้อที่ 6 สวดคาถาลาของไหว้เมื่อธูปใกล้หมดควรลาของไหว้แล้วนำของไหว้มารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ก่อนจะรับประทานของไหว้ควรท่องคาถาคพุทธปันทูธรรมวคะตามแบบฉบับของวัดศรีสะทองต้นตำรับของการไหว้พระราหูด้วย